สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านเอ้ยลาวพัฒนาไม่เข้าจากสูตรเลย มีแต่ใกล้เคียง <laughs> เออเสียความรู้สึก มีแต่ใกล้เคียงไม่เข้าเลย มีแต่ใกล้เคียง สี่หนึ่ง <laughs> สี่หนึ่งแต่ไม่มีสี่ไม่มีแปด คิดว่ามันจะใช่มันไม่ใช่เลยสูตรนี้ สูตรใหม่แล้วลงไม่เข้าเลย สูตรเก่าก็ไม่เข้า มันมาที่เก้ามันไม่มาแปดมันมาเก้าสองใกล้ชิดเลย <laughs> มันน่าจะเก้ามันน่าจะเก้าสองถ้าเก้าสองก็โอเคเลย ไม่เข้าไม่เป็นไรเอาใหม่ อืมอาทิตย์นี้ไม่ได้เลย ได้นิดเดียว อาทิตย์หน้าเป็นของเรา แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ลาวลาวลาว เขาตัดไม้หลังบ้านนะเสียงดัง สิบ บลอเนาะบนล่าง สิบเก้าทับหนึ่งทับหกเปีย วันจันทร์จันทร์แล้วนะคะ <laughs> จะเรียกไม่เข้าเลย แบ่งครึ่งเอา เปลี่ยนสูตรเปลี่ยนสูตรสูตรนี้ทำดูมันก็ เข้าอยู่แต่ไม่ได้เอาลง หรือว่าเอาลง เอาลงก็มันก็มามาที่ อะไร หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่นู่น เราจะย้อนดูที่เจ็ดสอง หกเจ็ด ห้าสาม ใช้เลขไม่ต้องใช้เยอะเนาะ สี่หนึ่ง เลขมันสลับกัน เจ็ดบวก ร้อยสิบหน่วยเนาะ ร้อยสิบหน่วย บวกหนึ่งคงที่ ตัวนี้ไม่ใช่มานี่ บวกหนึ่งเหมือนกัน สิบ หก เจ็ด เจ็ดสองหนึ่ง เป็น ศูนย์หนึ่ง เอาสามตัวบ่เอาสามตัวเนาะ จับคู่ก็คือหกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หน่วย สามคูณสี่ สามคูณสี่บวกสามหนึ่งสองสามสี่บวกสามคงที่ สิบ สิบบวกห้า เท่ากับห้าหก ศูนย์หก ไปติดกับบนด้วย ห้าศูนย์ ห้าหก หกศูนย์ หก บวกหกคงที่ตัวนี้บวกหก หลักร้อยก็ใช้ตัวนี้แหละ แปดศูนย์ หกศูนย์ ยังไม่ใส่หลักร้อยใส่หลักร้อยตัวสุดท้ายเอา หลักร้อยมันก็ใช้ตัวนี้แหละ เข้าดีกว่าอีก เราไปหาใหม่ โอ้ยไปเอาร้อยบวกแปดไม่เข้าเลย ห้าห้า แปดศูนย์หกศูนย์ หนึ่งสองสามบวกสามคงที่ หกบวกห้า ร้อยสิบหน่วยบวกหนึ่ง แสนบวกหนึ่ง ได้เจ็ด แปดเก้า สิบหนึ่งสอง จับคู่ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง สูตรเก่ามาปรับใหม่ <laughs> เพิ่ม แต่ก่อนไม่ได้บวกหนึ่งมันเลยไม่เข้า ก็มาบวกหนึ่ง ทางนี้ก็ ศูนย์บวกสาม ก็ได้สาม สี่ หกบวกห้า ได้หนึ่ง บวกหกเป็นเจ็ด สามหนึ่ง สามเจ็ด สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สลับกันบนล่างเลย หลักร้อยก็ใช้ตัวนี้แหละ หนึ่งแปดสอง สี่หนึ่ง ฝั่งนี้มันเป็นบนหรือเป็นล่างเนาะ เพราะว่ามันก็มา แปดศูนย์ด้วย หกศูนย์ด้วย ใส่หลักร้อยก็คือ หนึ่งแปดสอง สองแปดสอง เราใช้ตัวนี้ดีกว่า เพราะว่า อ๋อ หรือตัวนี้ สี่ ตัวนี้เป็นล่างหรือเป็นบนก็สลับกันเองเนาะ เพราะว่ามันส่วนที่หนึ่ง จัดไปเลยที่หนึ่ง เตะออกไปที่สี่หนึ่งล่าง ฝั่งนี้เป็นบนเลย แปดสอง จับใส่ล่างเอา เอฟ ซี จับใส่เองเลย ชอบ มันส่วนมาที่หนึ่งอยู่เนาะ สุดท้ายท้ายสุดเลขที่ออกก็คือแปดสี่ สี่หนึ่ง แปดสอง หนึ่งสองสามบวกสามคงที่ แปดบวกห้า แปดสี่บวกหนึ่ง หนึ่งสองสามบวกหนึ่งคงที่ แปดเก้าสิบ ได้หนึ่ง สอง แปด บวกห้าเป็นสิบ สาม แปดละเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แต่ก่อนเราจะไม่บวกหนึ่งเลยดิ จับคู่ก็คือหนึ่งสาม หนึ่งสี่ สองสาม สองสี่ สามสาม สามสี่ ฝั่งนี้สามสองเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า สี่หรือสอง คูณสี่ หกบวกเป็นเก้า คูณสี่ซะนะโอ้ คูณสี่นี่จ้ะ <laughs> นี่แต่มันก็ผิด มันไม่ผิด อันนี้ถูกอยู่ อันนี้ที่ อันนี้ สองสี่เป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด หนึ่งสอง ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สามบวกหกเป็นเก้า จับคู่ก็คือหนึ่งสาม หนึ่งเก้า สองสาม สองเก้า มาชนกันที่สองสามนี่ เลขมันชนกันเหมือนตัวนี้เลย สองสาม สองสาม ตัวนี้ต้องเป็นล่างด้วย ชนกันที่สองสามเหมือนเลย ศูนย์หก อันนี้ไม่ชน ไม่ชนไปคนละทาง อันนี้จะมาล่างด้วยได้นี่ จะเอาที่ สามสองสาม สี่สองสาม ไปที่สามสามกับสองสาม เนาะ สองสาม หรือมันจะโผล่มาหนึ่งเก้าอะ เอาเลยเนาะสามหนึ่งเก้า สี่หนึ่งเก้าไม่แน่ จัดไป สองหางอันนี้กันไว้สี่หาง สองสาม มาเป็นล่างสามสาม สามสามหนึ่งสี่แปดแล้ว สองสี่กันไว้อันนี้มันออกไปแล้วไม่เอาก็ได้ ตัวกัน ชอบก็จัดขัดกระผ่านแค่ไม่ลุ้นจ้า เอาสูตรเก่ามาทำใหม่ แคปไว้ลุ้นแคปไว้ลุ้น ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า